สวัสดีครับทุกๆคน กลับมาพบกับคุณหมี่เย็นอีกแล้วนะครับใน Legend of Idleon นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแนะนำ Talent Point ที่ควรอัพนะครับสำหรับสายอาชีพ Mage นะครับ สำหรับในส่วนค่าความแม่นยำที่ Mage จำเป็นจะต้องใช้นะครับ จะอยู่ในส่วนของค่า เอ จี นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มค่าความแม่นยำให้กับ Mage นะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับ สอง อาชีพก่อนหน้านี้นะครับ จนถึงเลเวล สามสิบสอง นะ ผมแนะนำให้คุณมีค่า เอ จี ทั้งหมด สี่สิบ แต้มนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยเพิ่มค่าความแม่นยำในการโจมตีให้กับคุณ จะได้ฟาร์มได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวพลาดนะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของ Talent ที่ต้องอัพนะครับ เช่นเคยครับ Sharpen Axe ครับผม ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่า Weapon Power นะ จะทำให้เราสามารถมีพลังโจมตีที่สูงขึ้นได้นะครับ ในช่วงเริ่มแรกของเกมนะครับ ก็ยังไม่แนะนำให้อัพค่า Vis โดยตรงนะครับ เพราะว่าอัตราคูณของค่าสถานะครับ ยังไม่สูงมากนะครับ ทำให้คุณมีพลังโจมตีที่น้อยกว่าการอัพ Sharpen Axe นะครับ เพราะฉะนั้นแรกๆนะครับ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนอาชีพคลาสสองนะ ผมแนะนำให้อัพ Sharpen Axe ไปจนถึงเลเวล หนึ่งร้อย ก่อนเลยครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของแท็บสายอาชีพ Mage บ้างนะครับ จะมีสกิลโจมตีทั้งหมด สอง สกิลนะครับ ก็จะเป็น Energy Bolt ครับ กับ Mini Fireball นะครับ สอง สกิลนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Active หรือสาย เอ เอฟ เค นะครับ ปิดเกมนะ ก็อัพไปเลยทั้ง สอง อย่างนะครับ อย่างละเท่าๆกันนะ การมี สอง สกิลนี้ครับ ก็จะทำให้คุณสามารถฟาร์มมอนสเตอร์ได้ไวมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Power Overwhelming นะครับ ตัวนี้ครับจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราที่มี Weapon Power อยู่นะครับ ก็อัพไปเลยที่เลเวล ร้อยนะ จะเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับ Mage นะครับ ก็จะไม่มีการโจมตี Double Hit เหมือนอย่าง Warrior และ Archer นะครับ แต่ แต่ Mage จะมีพลังโจมตีที่สูงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอัพค่าพลังได้เต็มที่นะ Mage ก็จะโจมตีได้แรงมากๆเลยครับ จะทำให้ปิดการต่อสู้ได้ไวครับ คุณฟาร์มได้ไวมากครับ การเป็น Mage นะ ข้อดีของเขาก็คือคุณจะมีแต้มไว้ไปอัปเกรดนะครับ ในส่วนของ Talent อื่นๆที่คุณต้องการนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ Mage ก็คือจะต้องอัพ Talent ตามนี้นะครับผม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับ สำหรับการแนะนำการอัพ Talent ในส่วนของสายอาชีพ Mage นะครับ ตัวนี้จะเป็นการอัปเกรดในเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นไปไกลกว่านี้คุณเปลี่ยนอาชีพเพิ่มได้นะครับ ก็จะมีเทคนิคในการอัปเกรดแตกต่างกันไปอีกนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ไปดู God of Idleon นะครับ ซึ่งเขาทำคลิปไว้ดีมากๆเลย หรือถ้าเกิดคุณไปดูมาแล้วแล้วมีอะไรไม่เข้าใจสงสัยก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณเวนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้คุณเย็นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปออกมา สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ